สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกจ้าวมวยไทยณประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี นะครับเริ่มแข่งขันเที่ยง สิบห้า เป็นต้นไปนะครับจากเวทีมวยสามอ้อมน้อย เสาร์นี้มีทั้งมวยรอบและก็มวยป้องกันแชมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันเสาร์นี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างคมพีเคแสนชัย จะพบกับเพชรชัยนาทเทิงเพชรสีทอง ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดนะครับรอบตัดเชือกเป็นการพบกันระหว่างเพชรเอกสิงห์คลองหลวง จะพบกับก้านรงค์พันพินิจ และคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเป็นการป้องกันแชมป์อ้อมน้อยรุ่นฟลายเวทนะครับแล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยผู้ชนะนี่คลองสองเส้นเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างเดชพิชัยนาวีอันดามันครับจะพบกับพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิ ส่วนคู่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เป็นทางฝั่งยอดประพีสิงห์จตุรัสจะพบกับยอดขุนทัพ เจ แอนด์ พี พัทลุงนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับฝากแฟนแมตช์มวยทุกๆท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แฟนมวยท่านใดครับที่มามองหามวยหูนะครับขอแนะนำครับมวยหูจ่าสิงห์ล็อกสองให้มากกว่าราคาต่อรองนะครับภาคทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์สนใจโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด สี่ สาม เจ็ด นะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกเป็นมวยเวทเล็กๆนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ครับ มาดูฝั่งทางด้านเจ้าคมกันก่อนครับคมพีเคแสนชัยหรือเจ้าไตรลักษณ์นะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตร มวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผลงานฟอร์มหลังของคมครับรายนี้สามไฟท์ที่สามมวยอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับเริ่มจากแพ้คะแนนให้กับเดชยริศสอเดชดำรง จากนั้นมาเสมอกับจงอังดำสิงห์มาวินหลังสุดนี้มาชนะน็อกที่สี่ครับการจะชัย ที เอ็น Diamond Home นะครับเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานสามไฟต์นี้สามรสชาติเลยนะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเพชรชัยนาทเทิงเพชรสีทองยิมนะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรมวยจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรชัยนาทรายนี้เริ่มจากแพ้คะแนนให้กับสไนเปอร์กระเป๋าริงกี้ที่ราชดำเนิน จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลที่อ้อมน้อยหลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับยอดเพชรโทบุมเด็กเซียนที่ราชดำเนินเมื่อเดือนสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมาช่วงหลังผลงานฟอร์มของเจ้าเพชรชัยนาทนี่ดูสะดุดสะดุดนะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้เป็นมวยเวทเล็กนะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ครับคมรายนี้ก็เป็นมวยที่ครบเครื่องนะครับอาวุธดีครับมีทั้งนอกมีทั้งใน ก็ช่วงหลังนี่เคลื่อนไหวที่นี่ตลอดนะครับชกกลางวันครับความคุ้นชินนี่ดูจะได้เปรียบแต่ว่ารูปร่างช่วงชกนี่ดูจะเป็นรองนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่พีเคแสนชัย ส่วนคู่ชกเจ้าเพชรชัยนาทรายนี้เป็นมวยรูปร่างดีครับทรงฝีมือเลยครับคล่องแคล่วรวดเร็วด้วยทักษะดีครับเพชรชัยนาทอาวุธดูครบเครื่องแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะครับแพ้ตลอดไฟนี้ก็ต้อง มาเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปนะครับช่วงหลังๆนี่ต้นๆพอได้ครับแต่ว่าไปปลายแล้วมีเหี่ยวมีแฟบนะครับเพชรชัยนาทนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสีทองยิมนะครับคู่นี้ถ้าดูกันที่รูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามข้อมูลเพชรชัยนาทจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับอายุอานามนี่ก็ไล่เลี่ยกันครับอาวุธมวยนี่ก็ดูคล้ายคลึงนะครับมีนอกมีในด้วยกันทั้งคู่ แต่เมื่อไปเรื่องมาแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรชัยนาทนะครับดูได้รอยได้ใหญ่เพชรชัยนาทนี่นอกได้ในดีครับแล้วอาวุธมวยมีทุกลูกจังหวะเข้าเบรกเข้าทำแกก็ออกเป็นชุดนะครับเบียดไปเบียดมาไม่ยุบไม่ย่นนี่มองว่าจะดูดีกว่านะครับคู่เปิดของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรชัยนาทเทิงเพชรสีทองยิมดูว่าชนะเจ้าคมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เป็นมวยรอบท็อปวันนะครับมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดรอบตัดเชือกนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ ผู้ชนะนี่ก็เข้าไป ชิงชนะเลิศเลยนะครับกับเจ้าเผด็จศึกต่อย้ำส่วนที่ยืนรออยู่แล้วนะครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้าเพชรเอกก่อนครับเพชรเอกสิงห์คลองหลวงนะครับหรือสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนละปทุมหรือโรงเรียนธรรมศาสตร์นะครับนักชกวัย สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรมวยจากอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรเอกรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะน็อกที่สองสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์นะครับ จากนั้นก็มาชนะคะแนนเจ้าไม้แหลมท่าแซยาสัตว์หลังสุดนี่สดต่อเนื่องครับชนะคะแนนเจ้าเผด็จศึกต่อย้ำสวน เมื่อกรกฎาคม หกแปด ที่ผ่านมาผลงานสามไฟที่อ้อมน้อยแห่งนี้ฟอร์มสดมากชนะมารวดส่วนคู่ชกวันนี้เป็นก้านรงค์พันพินิจนักชกวัย สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรมวยจากอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ผลงานฟอร์มหลังของก้านรงค์ครับมีแพ้คะแนนให้กับเพชรป่าศักดิ์สอสระชีพ จากนั้นมาชนะคะแนนดาวแดงเอนนี่มวยไทยหลังสุดมาชนะน็อกที่สองเดชอนันต์วอเวียงสะเมื่อสิงหาคม หกแปด ที่ผ่านมานะครับผลงานสามไฟต์ของก้านรงค์ที่อ้อมน้อยแห่งนี้ชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งนะครับ คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเป็นมวยรอบท็อปวันนะครับครั้งที่เจ็ดครับรอบตัดเชือกคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่เพชรเอกนี่ก็เป็นประเภทครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นครับอาวุธดีครับมีนอกมีในช่วงหลังนี่สดด้วยไร้พ่ายครับชนะมารวดเลยนะครับแต่พอโดนบทโดนอัดโดนเบียดหนักๆนี่ก็มีโครงเครงเหมือนกันครับรายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่นุ้ยสี่มุมเมือง ส่วนผู้ชกเจ้าก้านรงค์รายนี้เป็นมวยคล่องแคล่วนะครับทักษะดีครับดักเตะดักถีบเขาในก็ดูแข็งแกร่งรายนี้นอกได้ในดีและก็มีฮึดตลอดนะครับสำหรับการณรงค์นี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติฟูเฟื่องที่สุราษฎร์ธานีคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงกันแต่ถ้าตามข้อมูลการณรงค์จะเหลื่อมๆอยู่เล็กน้อยนะครับ คู่นี้มาดูใกล้เคียงคู่ขี้เลยครับอาวุธมวยนี่ดูดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าก้านรงค์นะครับรายนี้หนุ่มแน่นหนุ่มสดครับนอกได้ในแข็งแกร่งครับแล้วทักษะเบสิกเพลงแข้งของก้านรงค์นี่แกวางแม่นครับ เตะแล้วพับเตะแล้วคาเตะแล้วแช่ครับซ้ายหน้าขวาหลังของก้านรงค์นี่ทำงานตลอดแล้ววงในของก้านรงค์แกก็มีจับแล้วก็มีขวางหน้ากรากบาทด้วยโดนต่อโดนทีต่อทีแพ้กันไปมองว่าน่าจะดูดีกว่าครับคู่ที่สองของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านก้านรงค์พันพินิจดูว่าชนะเจ้าเพชรเอกสิงห์คลองหลวงนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์อ้อมน้อยนะครับรุ่นฟลายเวทและพ่วงชิงแชมป์ประเทศไทยเข้าไปด้วยนะครับผู้ชนะนี่ก็ คลองสองเส้นเลยนะครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านทหารเรือมาแล้วกันก่อนครับเดชพิชัยนาวีอนามันครับนักชกวัยยี่สิบหกปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยจากอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังนะครับผลงานฟอร์มหลังของเดชพิชัยครับมีแพ้คะแนนให้กับเพชรนายานายาปาร์ควิวนะครับที่ตะวันนาบางกะปิ จากนั้นมาชนะคะแนนบุญชัยสอบบุญมีฤทธิ์ที่ดอนเมืองและก็หลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าอิคิวซังสอสระชีพนะครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปินะครับหรือเจ้าพลอยลุงเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าไซมูลสนุกเกอร์คลับตัวหนึ่งเดียวกันครับนักชกวัยยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยจากอำเภอไซมูลจังหวัดยโสธรนะครับผลงานฟอร์มหลังของพลอยลุงเพชรครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับบุญชัยสอบบุญมีฤทธิ์นะครับ จากนั้นมาชนะคะแนนอีคิวซังสอสระชีพและก็หลังสุดนี้ไปชนะคะแนนเจ้าแก่นอุบลพอรักบุญที่ราชดำเนินเมื่อเดือนสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมาดูจากผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ดูแล้วก็คล้ายๆกันครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับทั้งป้องกันแชมป์แล้วก็ชิงแชมป์นะครับคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับมวยซ้ายอยู่ทางฝั่งทางด้านเดชพิชัยครับทหารเรือมาแล้วเตะซ้ายจิ้มซ้ายครับเดชพิชัยรายนี้บูดุดันนะครับแล้วแกก็ขยันความพยายามดูดี ความพยายามนี่ดูดีด้วยนะครับเป็นประเภทเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับ บุกบูแล้วก็สู้ดีครับสำหรับเจ้าเดชพิชัยแต่ว่าหลักเหลี่ยมเชิงนี่จะจะดูเป็นรองนะครับหลังนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่นาวีอันดามันนะครับ สำหรับเจ้าเดชพิชัยนี่ก็ต้องมาอาศัยลูกบู๊แล้วก็ลูกดุดันลูกหนักลูกแรงนะครับถ้ามาคิดช้าทำช้ายึกยึกยักยักจดจดจ้องจ้องนี่ก็ดูว่าจะหลงเหลี่ยมหลงแข้งได้เหมือนกันนะครับส่วนคู่ชกทางด้านพลอยรุ่งเพชรรายนี้เป็นประเภทมวยขวานะครับเป็นมวยเก่าเกมนะครับเก็บกันบังโต้ดักเตะดักแทงเตะตั้งขวางคารายนี้ฝีมือเชิงดีนะครับแต่ว่าลูกบู๊ลูกดุดันนี่จะดูเป็นรองนะครับไฟนี้เจ้าพลอยรุ่งเพชรไม่ติดหล่อนะครับคือขยันโต้ขยันออกขยันเถียงเข้าไว้นี่ดูว่าได้ลุ้นเลยนะครับ พลอยรุ่งเพชรรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สอสมหมายนะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกของทั้งคู่แล้วดูใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันเลยนะครับคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับประเภทบู๊กับบุญครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับ ผมบอกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าพลอยรุ่งเพชรนะครับพลอยรุ่งเพชรจังหวะมวยดีนะครับแล้วแกชกละเอียดนะครับยืดหยุ่นเกมเก่งด้วยประเภทชิงทำและป้องกันนะครับเข่าในมีจับมีขวางนะครับเกมคู่ขี้เกมสูสีมีเหลี่ยมตัวเข้ามาช่วยด้วยนะครับเบียดไปเบียดมาเองดีคาดทีนี่ดูว่าจะจัดจ้านกว่านะครับเควกนำรายการครับออกชำลังฝั่งพลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปิมองด้วยชนะเจ้าเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับ มาถึงคู่ที่สี่เป็นท้ายรายการครับชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้ายอดประพีกันก่อนครับ ยอดประพีสิงห์จตุรัสนะครับนักชกวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตรมวยจากอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสผลงานฟอร์มหลังของเจ้ายอดประพีนะครับมีแพ้คะแนนให้กับหยกพยัคฆ์ต่อย้ำสวน จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ หลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศครับชีอ้อมน้อยเมื่อเดือนสิงหาคม หกแปด ที่ผ่านมาส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเจ้ายอดขุนทัพ เจ แอนด์ พี พัทลุงนะครับหรือเจ้ายอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองรุงดาวใต้ราวัยมวยไทยครับตัวนึงเดียวกันนักชกจอมเก่าวัย ยี่สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรมวยจากอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงนะครับผลงานฟอร์มหลังของยอดขุนทัพรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าวาซอฟอินมาเลเซียนะครับ จากนั้นก็มาชนะคะแนนเจ้าก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์ชีอ้อมน้อยหลังสุดนี้ไปแพ้คะแนนให้กับชัยมงคลสอบุญมีฤทธิ์ที่ได้ดำเนินเมื่อเดือนสิงหาคม หกแปด ที่ผ่านมาดูจากฟอร์มและผลงานหลังของทั้งคู่ดูแล้วก็ คล้ายๆกันครับชนะกันไปคนละสองครั้งแพ้กันไปคนละหนึ่งครั้งนะครับ คู่นี้ เวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเป็นประเภทสดกับเก่าเลยครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดที่อยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้ายอดประพีนะครับรุ่นน้องครับอาวุธแรงครับรายนี้บูสู้นอกได้ในดีนะครับหมัดศอกอันตรายด้วยช่วงหลังก็ดูว่าจะสดแรงขึ้นมาแต่ว่ารูปร่างช่วงชกนี่จะดูสั้นกว่านะครับยอดประพีรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่เอนนี่มวยไทยส่วนคู่ชกเจ้ายอดขุนทัพรุ่นพี่ครับรายนี้เก่าเกมครับรูปร่างดีเดินได้ถอยเป็นนะครับวงนอกดักเตะดักแทงวงในมีจับมีขวางยอดขุนทัพอาวุธมวยนี่ดูดีนะครับมีบู๊มีบุญแต่ว่าเวลาโดนบทโดนเบียดโดนเสียดสีแล้วไปปลายมียุบมีย่นการยืนระยะนี้ดูว่าไม่มั่นคงนะครับยอดขุนทัพก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่พัทลุงนะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยแน่นอนครับเล็กใหญ่ดูต่างกันชัดเจนครับความสูงความยาวจะอยู่ทางฝั่งทางด้านยอดขุนทัพจะดูได้เปรียบช่วงได้สูงได้รอยกว่านะครับคู่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้สดกับเก่าครับยอดตัดยอดครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้ายอดปัตตภีนะครับเล็กกว่าสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่ารายนี้ได้หนุ่มได้สดนะครับแล้วต้นๆยอดปัตตภีแกหนักแรงด้วยมีลูกเตะขาเจาะยางครับต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องล้วงลำตัวนะครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำแกก็รัวเป็นชุดเหมือนกันครับนอกในรายนี้สู้ทุกลูกโดนต่อโดนทีต่อทีซับร่างกายนี่ดูว่าจะสดกว่านะครับคู่ปิดท้ายรายการครับออกชำลังฝั่งทางด้านยอดปฐพีสิงห์จตุรัสมองด้วยชนะเจ้ายอดขุนทัพ เจ แอนด์ พี พัทลุงนะครับ เดี๋ยวเราไปทวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยกันอีกสักครั้งนะครับคู่เปิดหัวของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรชัยนาทเทิงเพชรสีทองนะครับแหมอาวุธมวยรายนี้ครบเครื่องครับและเป็นมวยที่ทักษะดีด้วยต้นๆเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะเป็นรองนะครับเข้า เข้าแล้วน่าจะมีจังหวะให้ได้ขยายได้นะครับวันนี้มองว่าชนะเจ้าคมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ส่วนคู่ที่สองเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดรอบตัดเชือกออกชำลังฝั่งก้านลงพันพินิจนะครับรายนี้นอกได้ในแข็งแกร่งวงนอกฝีมือได้หรือจะเดินจับในปั้มตีก็ดูว่าทำได้ดีแล้วเขาในมีทั้งจับมีทั้งขวางนะครับวันนี้มองว่าชนะเจ้าเพชรเอกสิงห์คลองหลวง และคู่เอกนำรายการครับป้องกันแชมป์อ้อมน้อยรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยคู่นี้ก็ออกชำลังฝั่งทางด้านเจ้าพลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปิครับชอบเพชรจังหวะฝีมือครับคอยเก็บกันโกโก้โต้แม่นแม่นดักเสียบดักแทงครับชิงทำแล้วป้องกันครับขวาทีซ้ายทีจังหวะมวยนี่ดูว่าจะเนียบกว่าครับมองว่าชนะเจ้าเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับ ส่วนคู่ปิดท้ายรายการครับออกชำลังฝั่งเจ้ายอดประพีสิงห์จตุรัสนะครับหนุ่มนั่นหนุ่มสดครับเล็กกว่าสั้นกว่าแต่ว่ารายนี้ดุดันแล้วก็หนักแรงนะครับดูว่าเบียดไปเบียดมาน้องทีพี่ทีรักกันไปนี่สดน่าจะบทเก่าครับดูว่าชนะเจ้ายอดขุนทัพ เจ แอนด์ พี พัทลุงนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ วิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ